อดีตคุณครูในจังหวัดสกลนครที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาขับรถชนคนตายเมื่อ สิบ ปีก่อน แล้วก็ศาลมีคำสั่งให้รื้อคดี หลังจากที่พบว่ามีผู้กระทำผิดตัวจริง ออกมาเรียกร้องให้ต้นสังกัดนั้นรับตัวเข้ารับราชการตามเดิมนะครับ ส่วนทางด้านของพนักงานสอบสวนที่ทำคดียืนยันว่าทำสำนวนตามพยานหลักฐาน และพร้อมให้มีการตรวจสอบด้วยครับ พันตำรวจโทธนงศักดิ์โพนงรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำชะอีช่วยราชการสถานีตำรวจภูธรผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นผู้ทำสำนวนคดี นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอดีตครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร ขับรถกระบะชนคนตายเมื่อ สิบ ปีก่อน และศาลอุทธรภาคสี่มีคำสั่งให้รื้อคดี หลังพบผู้กระทำผิดตัวจริง ซึ่งศาลจังหวัดนครพนมจะตัดสินคดีใหม่ในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ พันตำรวจโทธนงศักดิ์เปิดเผยนะครับว่าในวันเกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์และมีผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนจะเสียชีวิต ส่วนคนขับรถยนต์หลบหนีครับซึ่งหลังเกิดเหตุก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นสีของรถคันที่ชนติดอยู่บนบนรถจักรยาน จึงได้ทำการสอบสวนจนพบว่ารถคันดังกล่าวนั้นมีผู้เสียหายเป็นผู้ครอบครอง จึงออกหมายเรียกเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไป ทางด้านของพันตำรวจโทธนงศักดิ์ก็ยืนยันด้วยนะครับว่าทำสำนวนตามพยานหลักฐานไม่ได้กลั่นแกล้งผู้เสียหาย และไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์แต่อย่างใด ซึ่งหากมีการตั้งกรรมการสอบวินัยก็พร้อมให้มีการตรวจสอบด้วยครับ